เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเป็นไรเป็นไร เอามาเดี๋ยว
บริหารร่างบริหารร่างกายก่อนจะไปไปล่าผี
โอเค วันนี้จะมาล่าผีตอน จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยอัดเกมมาสักตอนเที่ยงคืน โอ้โหได้บรรยากาศเต็มอรรถรส ยุงกัดเต็มเลยมาโอเคอ่านภารกิจกันหน่อย ภารกิจแรกหาชนิดผีภารกิจที่สองไล่ผีด้วย crucifix หรือไม้กางเขน ภารกิจที่สาม จับผีด้วย motion sensor ซึ่งเราไม่มีโอเค ภารกิจที่สี่ ไอ้ให้คนในทีมเห็นผีหนึ่งครั้งหนึ่งคนโอเค ผีตนนี้มีนามว่าเคนเนตมัว โอเค ไปลุยเลย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
เฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วใครจ้างเรามาล่าผีวะ
มาจ้างมาล่าผีอะน่าจะเป็นบาทหลวงอะนะ <laughs> บาทหลวงไม่กล้ามา
But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you.
ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่า Discord พวกเรานั้นมีปัญหาที่จะเลยคุยในกันในเกม
Discord Discord คุยคุยแล้วโคตรอนาถาเลยคุณผู้ชมคุยกันในเฟซนะ แต่แต่เฟซมันล่มไม่รู้เป็นไรเสียงโคตรดีเลยเลยต้องมาคุยกันในเกมอนาถแท้ โอเคเข้ามาในบ้าน
ไปเพราะว่าห่างไกลกันก็ขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ครับผมผมจะพยายามติด <laughs> เสียงโคตรดีเลย โอเคงั้นพวกผมจะพยายามติด อยู่ด้วยกันนะครับมันจะได้เสียงแบบอยู่ค่อยๆดังๆดังๆเลยมา โอเค อ่าฮ่าฮ่าไปสำรวจห้องนี้ก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยเอาของไว้ก่อนไหม ของ เออเอาของไว้ก่อน โอเคมาได้เวลาหาอุณหภูมิ อยากรู้มันติดลบหรือเปล่า โอ้โหตัวดำมืดเลยนึกว่าผี มีไฟฉายไหมดิ ไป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 
มีมีมี
โอเคโอเคมีเนาะ สัดไป สำรวจดูซิหาอุณหภูมิก่อนแรกอันดับแรกเลยต้องหาอุณหภูมิก่อนจะได้ง่ายๆ โอ้
ห้องน้ำคนน่าขี้เลย
นะ โอ้โหทำไมห้องน้ำมันดีกว่าบ้านกูวะเนี่ย บ้านในเกมมันดีกว่าบ้านชีวิตจริงอีก
ชีวิตจริงนี่มีแมงมีแมงสาบอะไรเยอะเลยนะ
อ๋อดูเยี่ยเต็มไปหมดเลยบ้านบ้านจริงพวกเราสองคนยังยังไม่เท่าขนาดเนี้ย โอ้โหสถานการณ์โควิดต้องมาหาตังค์ทำงานอีกโอ้ยเหี้ย อนาถเท ก็ต้องโอ้
เป็นเด็กเสิร์ฟร้านเอาเดินไม่ออก
เฮ้ยเก็บซื้อคอมใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวจะมาแคสเกม แบบลื่นๆได้แล้ว โอเคสถานการณ์โควิดนี้ก็หยุด ก็ขอให้ปลอดภัยกันด้วยนะครับผมห้องนี้เจ็ดองเอ้ยไม่ใช่ห้องนี้ใต้ถุนเจ็ดองศาแปดองศาเลยว่ะ แต่เข้ามานี่ก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยสิบองศาเลยว่ะ ห้องนี้แหละ เชื่อไหม <laughs> ห้องนี้แหละ
มันมีพลังงานบางอย่าง
ก็เป็นได้ นี่แหละเดี๋ยวแปดองศาเนี่ย ชั้นล่างนี่แหละไปลองดูชั้นบนก่อนนะก่อนก็ได้ เมื่อกี้ห้าองศาเฮ้ยตรงนี้ห้าองศา ตรงนี้เลยเนี่ยเก้าองศาละช่างมันเถอะไปชั้นบนดีกว่า เป็นไงกับการที่ต้องมากด กดตัว วี ค้างเนี่ยในการคุยกันนะ
โคตรลำบากเลยก็ดีเลยดีเลย
เราคนลำบากก็แหลกก็แหลก โอ้โหแต่ก็พอดูได้นะคุณผู้ชมอัดคลิปไปมันก็พอลื่นนิดนึงเลยปรับให้มันลื่นแล้วกัน
โอเคแต่เราเราพูดเองนะ
โอเคได้ได้
พูดแบบแบบพูดแบบพูดแบบอัปปีนะไม่มีสำเนียง
ได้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 ไม่ต้องสำเนียงมากก็ได้หรอก ผีชั้นล่างอ่ะคุณไปผีชั้นล่างผีชั้นล่างไปคุยชั้นล่างเลยผีชั้นล่างไปชั้นล่างผีชั้นใต้ดินนะเหี้ย เปิดตำนานผีชั้นใต้ดินเนี่ยสัตว์ โอเคผีชั้นใต้ดินจัดไป เอาหนังสือไปนะคุณ crucifix เอ้ยไม่ต้องดีกว่า โอเค เอ้ยเราเอา
เข้าไปดีกว่าเอาเอาของไปเข้าก่อน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาหนังสือไป เอาไหว <laughs> มาล่าท้าผีผีผีชั้นใต้ดินว่ะ ไหนผีชั้นใต้ดินมันจะน่ากลัวแค่ไหนวะ โอ้โหปิดเลยปิดไฟเหรอฮะ เฮ้ย ผีแห่ผีแห่ผีแห่ใส่เป็นเงาผีอยู่ชั้นใต้ดิน ผีอยู่นี่
มันเอา
ผีมันอยู่ในหนังสือเลยคุณเนอะพี่ เฮ้ยเข้ามาว่ะเขาคนนี้มาว่ะ
วิธีวิธีการพูดนะวิธี
อ่า โอเควิธีการพูดที่ถูกต้อง กูอยากจะถาม ไม่ปลื้มเขาไม่ปลื้มเขาไม่ปลื้มเขาไม่ปลื้ม เขาไม่ปลื้มเขาไม่ปลื้มกูไม่มีกล้องกันเยอะตามเข้ามาก่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เขาบอกโอ้โหสำเนียงอังกฤษอย่างนี้โอ้รับปวดให้รับปวดให้กันเลยทีเดียว โอ้โหดูพอกล้องมาว่ะ เมื่อกี้ อี เอฟ ขึ้นไหมขึ้นขึ้นไหม
ขึ้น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 มาสองขีด
โอ้โหแม่งโอ้ยสองขีด ไม่ว่าจะขึ้นเยอะกว่านี้ เอาว่ะ เขาคนนี้นี่น่ากลัวเนี่ย ผีผู้ชายทำไมไม่ชื่อเคนเนตโมวะ เออ I have a crucifix ได้ได้ไปเลยนะ จี้สัตว์เทลมีคุณพูดดิ I have a crucifix you know
Help us God. Jesus Kung Fu.
กูกลัวด้วยโอ้โห ผีมันห้าวผีมันห้าว เอาเรื่องว่ะเอาไงเดียเฮ้ยใครเดินด้านซ้ายกูวะ เฮ้ย freezing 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 โอ้โหลืมดู อาหารแรก freezing temperature กด กดปุ่ม J มาเลย
อะไรมันมีเงื่อนงำ
มันมีเอ้ยเงื่อนงำครับแหมถ้าเป็นที่เงื่อนงำมันไม่ใช่แล้ว เอาแล้วเอาแล้วก็มาดิครับผีผีเผลออะไร Can you talk ช่วยถามไปดิ คลิปอัดสาย เอาว่ะคุณสื่อวิญญาณมีกับผีว่ะ คุณสื่อวิญญาณกับผีว่ะ โอ้มันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันฟักอยู่แล้ว ด่ามันด่าอีกด่าอีก โอ้โหได้เซ็นเซอร์ยับแน่ดูทรงแล้ว เฮ้ยมันไงมันกระพริบแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ชิบว่ะ
เขาเนี่ยเขา
เขาอ่ะเขาเรื่องว่ะไปกลับรถไหมกลับรถไหม กลับเถอะ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรที่มึงเดี๋ยววางไว้ก็เห็นดักไว้ดิ
ทำไมไม่ชวนกลับรถ ทำไมไม่ชวนกลับรถตั้งแต่แรกวะ
เนาะ <laughs> กูวางนั่นแหละวางแล้วก็เขียนดักไว้เดี๋ยว <laughs> สะกดวิญญาณขึ้นมาไม่ได้หรอกปะ พอขึ้นมาได้ก็อ่าเลย
ตายตาย
เฮ้ยเอากล้องไปไหม <laughs> ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน ตั้งตรงไหนดีวะ
ยังจะเอาอีกเหรอ
ยังจะเอาอีกแล้วมาต้องไม้สุด อ่ะตายก็เลือกถ้าตายก็รู้เรื่องอ่ะตายคาห้องนี้เลย
แล้วไปอยู่ที่แล้วไปอยู่ที่นรก
โอ้ยเป็นแห่ใส่เลย เอาเอาเรื่องเหรอฮะ จะเอาเหรอฮะแคเน็ตมึงเอาเหรอฮะ Can you fight me แห่ใส่เลยเหรอโอ้ยไปเลยกูไปแล้วไปอยู่แล้ว เฮ้ย get out ออกออกออกก่อนเดี๋ยวออกก่อน ออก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  โอ้โหว่ะ โอ้โหแม่อยู่นอกบ้านละห้าวเลยอยู่นอกบ้านละห้าวนะ อยู่ในบ้านที่ร้องยังหมาเลย
เฮ้ยในบ้านเขาเรียกว่าอ่อนอ่อนอ่อนให้ผีอยู่นอกบ้านแล้วก็ใส่เต็ม
โอ้โหว่าใส่ได้โอ้โหมันขึ้นสิบเลยดีนะมันไม่ล่า มันล่าเมื่อกี้เนี่ยอ่าห้าเลยร้องอ่าห้าแน่นอน แต่ว่าเช็คดีมีกดออฟอ่ะ โอ้โหมอง วางตั้งกล้องอย่างนี้กูวางกล้องอย่างนี้
วาง วางกล้องไว้ตรงตำแหน่งไปตรงไหนที่อัปรีมาก
เฮ้ยกดออฟกดออฟกดออฟมีกดออฟอยู่ กดออฟกดออฟกดออฟ
โอเคเอา
โอ้โหเป็นไงตำแหน่งอับปีกันแต่ก็ <laughs> ตำแหน่งไม่ดีแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
เขามีโอกาสเป็นแมวอะ แมว
นะ Phantom กับแมวว่ะ Yurei ด้วย Yurei หรือยูเลอีวะมันอ่านว่าไงวะ เอาแล้วภาษาอังกฤษ
เราว่าแมวนะเพราะว่าแมวไอ้มันเดินช้า
เหรอแมวมันเดินช้าเหรอเอ้ยก็ช้าเกินนะ ดูก่อนถ้ามัน ดูก่อนถ้ามันชอบล่าคนในที่มืด
เว้ย
เหรอ เอาวะถ้าชอบล่าคนในที่มืดก็น่าจะแมวแล้วล่ะ เอาวะไม่น่าใช่ Phantom เพราะว่าค่าสติมันลดมันลดลดช้าอยู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่คือ <laughs> ถ่ายผีเราปิดท้ายเดี๋ยวจะ ก่อนออกก่อนออกจากบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่รอดูรอดู <laughs> มีเซอร์ไพรส์รอดูกัน
โอเค
โอเค
บรรยากาศปีมันจะลงไปดีเนอะ เขียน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 
เขียนเหรอเอ้า ซ่อนในตู้ เร็ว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  เงียบเงียบไป โอเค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 โอ้ยมันล่าพอดีมันล่าพอดีเอ้ย เมื่อกี้หล่น มันล่าพอดี เฮ้ยเดี๋ยวไปไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายหนังสือก่อน
ภารกิจต่อภารกิจต่อไปไปไล่ผี
ไล่ผีใช่ไหมโอเค
มันเป็นยูเรมันเป็นยูเร
มันเป็นยูเลโอเค มันเป็นยูเลนะ Ghost Writing โอ้โหศึกษาการเล่นมาอย่างดีฮะ แหมเล่นตอนแรกเนี่ยบอกเลยขี้ขี้หัวตดหายไปเลยเดียวไม่กล้าเข้า มันเป็นยูเร
ขี้กดตัวท้ายมันเดิม
เฮ้ยจะถ่ายผีไหมเอาไง สักหน่อยไหม สักทีไหม
หน่อยดีกว่า
เออเพื่อคนดูสักหน่อยดิ เอาว่ะเฮีย เอ เอ Caster เปิดตำนานล่าท้าผีว่ะ
ผมขอมาต้องเขียนไปด้วยก่อนเพื่อมีปัญหาเราจะได้หนี
เฮ้ย ไฟดับเหรอวะเห็นไหมแม่งเขียนตรงนี้
ไหนวะ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยเราเราดูอยู่เนี่ย อุ้ยเชี่ย โอเค โอเคโอเค เหี้ยเมื่อกี้
อยู่ไหนบนบ้าน
มันอยู่นี่แหละเมื่อเมื่อกี้ยากันยุงหักโอ้โหตกใจเตะยากันยุงทำตัวไม่ถูกเลย กำลังเมื่อกี้ตีน
ว่าคุณ เรื่องป้าเลยเราไอ้เราเตะพัดลมมา
เตะ เตะยากันยุงหักเลยเอาไงที่จะถ่ายผีไหมหรือจะทำสิ่งสุดท้ายก่อนจะจากลาผีเอาไง
ไล่ผีดีกว่า
เออไล่ผีเนี่ย แล้วถ่ายผีให้ได้สักครั้งเดี๋ยววะ หลบในตู้เนี่ยมานี่เออแคมป์อยู่ในตู้ โคตรขี้ขาดเลย นั่นไงมาปิดไฟละ
ไว้ Yourself.
Come on Come on show me นั่นไงมาปิดไฟละมากดตีนเนี่ยวะ นี่ปิดไฟละ เอ๊ะเอ๊ะไฟกระพริบ รอมันนะ รอดีๆล่ะเลยภารกิจที่เหี้ยถ่ายรูป ถ่ายรูปก็ปิด โอ้ย
อุ้ยเอา
เขาเอาเรื่องว่ะเขาจะเอาให้ได้เลยว่ะ เอาว่ะเอาไงดีด่าไหมด่าไหม เฮ้ยท่อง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 กันภาษาไทยไปดิ ท่องคาถาไทยไปดิอนาตปัตดิ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอป
จะฟังรู้เรื่องว่าผีฝรั่ง อือหือเกิดบ้าฮะ เอเมน คิดเว้ยอุ้ย อะไรวะอะไรวะเมื่อกี้ กลับกลับกลับ กลับไปล้ออะไรล่ะ มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
ไม่คุยกับผีสักหน่อย
เอาถ่ายติดแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นตัวเลย โอ้โห เอ้ยเอ้ยก่อนก่อนจะลาจากสักคำสักคำอย่างนี้ไหม สักคำไหมสักเพลงไหมมา พอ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 คนสงสารคนดู โอเคก็ถ้าใครรับชมถึงจนจบก็ก็ต้องกราบลงงามๆกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ก็ต้องคงต้อง ลากันไปก่อน ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับผม Goodbye ครับผม